คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ เข้า malody เปิดไปที่ร้านค้า พิมพ์ชื่อเพลงที่คุณอยากเล่น แต่มันดันไม่มีชื่อเพลงที่คุณต้องการ หรือแม้กระทั่งเข้า Discord ของ Malody Thailand อย่าลืมมาเข้ากันเยอะๆนะ ช่วงนี้กำลังมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ แต่ดันไม่มี Chart ที่คุณถูกใจ แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ วันนี้เรามีทางออกมานำเสนอ คุณอาจจะไม่รู้ว่าในเว็บของ osu นั้น คุณสามารถโหลดเพลงได้ เฮ้ย บ้าไปแล้ว วิธีดาวน์โหลดนั้นก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่คุณล็อกอินเข้าเว็บ osu.ppy.sh อย่าไปสนใจชื่อ username ผมละกันมันเปลี่ยนไม่ได้ แต่ถ้าคุณยังไม่มีบัญชีคุณก็สมัครมันซะ จากนั้นไปที่ Beatmap รายการ Beatmap จากนั้นคุณก็พิมพ์ชื่อเพลงที่ต้องการเลย อย่าลืมปรับให้เป็น Osu Mania และเป็นแบบไม่เจาะจงด้วยนะ เพื่อจะได้หาง่ายขึ้น จากนั้นพอคุณดาวน์โหลดเพลงเสร็จปุ๊บคุณก็เข้าไปที่ malody จากนั้นกดเครื่องหมายบวก แล้วก็กด Import Chart แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด จากนั้นหาชาร์ตที่คุณดาวน์โหลดแล้วคุณก็สามารถเล่นได้เลย ง่ายใช่ไหมล่ะโธ่ดูเลเวลพวกนั้นสิ คุณก็อย่าลืมเช็คระดับความยากแล้วกันว่ามันกี่ดาว หลังจากนั้นมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือ offset ไม่ตรง หรือบางทีคุณกดไป มันก็จะมีเสียงแปลกๆขึ้นมา อย่างเช่น ปัญหาเรื่องเสียงกดจะหายไปโดยที่คุณไปที่ไฟล์ หาไฟล์ malody ให้เจอ จากนั้นไปที่เพลงที่คุณต้องการ แล้วให้ลบไฟล์ที่เป็น hit sound ออกทั้งหมด อย่าเผลอไปลบไฟล์เพลงเชียวนะ ถ้าเป็นลบไฟล์เพลงนี่คือคุณต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะ ส่วนใหญ่พวกไฟล์เสียงกดจะเป็น .wav นะ ก็ลบมันไปซะ อย่าเผลอไปลบ .ogg หรือ .mp3 แล้วกัน แต่ถ้าสมมติว่าชื่อเพลงคุณรู้อยู่แล้วมันชื่ออะไร ก็อย่าไปลบไฟล์ชื่อเพลงนั้นออกแล้วกัน หลังจากนั้นคุณก็จะไม่มีเสียงกดมารบกวนคุณเวลาเล่นอีกต่อไปแล้ว ยกเว้นไอเสียงกดที่มันออกใสๆหน่อยนะ อันนั้นผมไปปรับในเกมแล้วผมลืมปิด แต่ offset นี่สิ ปัญหาใหญ่คือ offset ก็ลองไปปรับกันดูแล้วกันตรงการตั้งค่า เพราะอันนี้ผมก็ยังทำไม่รอดเหมือนกันนะ อี สุดท้ายนี้คุณก็จะได้ Chart เพิ่มตามที่คุณอยากต้องการเล่น ดังนั้นก็ขอให้สนุกกับ Chart ที่คุณโหลดมานะ ถึงแม้ว่ามันจะนรกแค่ไหนก็ตาม ก็ขอให้สนุกนะ อ๋อใช่คำเตือนอีกหนึ่งอย่าง ใน osu มันมีตั้งแต่ 1K ยัน 9K ถูกไหม เพราะงั้นแบบที่คุณโหลดมาคุณก็ดูดีๆด้วยละกันว่าจะเป็น 4K หรือ 7K เพราะถ้าคุณเล่น 7K ในมือถือมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ปะล่ะที่คุณจะเล่น 7K หรือถ้าใครมีความสามารถก็ตามสบายเลย ผมไม่ว่า ก็ตรวจสอบดีๆแล้วกันล่ะ